ร่วมจัดไปโดย Yamaha Tree City ไทยประกันชีวิต ผลิตภัณฑ์ไมโล ทรี in วัน
กลับสู่เบรกที่สามค่ะรอบโลกกีฬาเฮฮาค่ะพี่แชมป์
เดี๋ยววันนี้นะฮะเราได้ส่งทางด้านตัวฮาของเราครับโจโจ้จูดุยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ไปดูว่ากิจกรรมที่เขามาซ้อมนะฮะรวมไปถึงว่าตอนนี้คำถามยอดฮิตก็คือคนอยากจะซื้อเสื้อเลสเตอร์มาก
อืม
ล่าสุดเลสเตอร์จัดไปผมไปเดินสยามกับคุณคุณจำได้ไหม
จำได้ตรง บี ที เอส เนาะเราก็เลยจัดเลยคนละตัวนะแล้วก็หมวกด้วยอ่า
อ่า หมวกสวยมาก แต่เดี๋ยวอันนั้นก็คือเรามีโอกาสไปเห็นแต่เดี๋ยวรอดูคนนี้แล้วกันว่าเขาจะมีมุมฮาๆอะไรมานะฮะ
ค่ะว่าแต่ว่าตอนนี้เขาอยู่ไหนอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าว
อ้าวอ้าวอ้าวสวัสดีค่ะ
มากันตลอด ลิกลิกลิกคุณพีรพลขยับหน่อย
เอ้ยนี่
อ๋อหยบหยบหยบ
นี่มาในห้องแถลงข่าวเลยนะฮะเนี่ย
ขยับขยับขยับเออรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
อ่าอ่า รู้จัก
สวัสดีผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณพีรพลครับผมสวัสดีคุณผู้ชมครับด้วย
สวัสดีค่ะ ก้มมากไม่ได้นะวันนี้เพราะว่าติดติดโต๊ะ
ใช่ ถ้าก้มมากนี่ <laughs> หน้าผากจะโดนตัวนี้
เจาะได้ค่ะ
นะฮะนี่อย่างที่พี่แชมป์บอกไปเมื่อตะกี้นี้
อ่าคุณเป็นไงคุณไปตามติดเข้ามาเขาบอก exclusive
ผมได้มีโอกาสครับพี่แชมป์ครับ
ครับ
ค่ะ
ไป Exclusive เลย
ทำอะไรฮะ
โอ้โห
นี่ไหลชิดกับแคสเปอร์เลย
แคสเปอร์คือผี
ผีถูกตัวสีขาวน่ารัก
พี่ ไม่ใช่
เฮ้ย
สี่เลย แคสเปอร์ชไมเคิล
อ๋อ อ๋อ
เป็นลูกรักของปีเตอร์ชไมเคิล
เป็นไงไหลเข้าไปไง
ซึ่งพ่อเขาฝากฝังมาบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิด
ไหลไหลไหลเขาไปไงพี่
ถ้าเกิดไปเมืองไทยเนี่ยโจ you ต้องดูแลหน่อยนะ
นี
เขาอี่เมลมาบอกผมเลยปีเตอร์ช
เออ
ครับ
ไมเคิล
จริงเหรอ
Dear Joe and my son at Thailand
เออ นี่
ฝากลูกหน่อย
ฝากลูกหน่อย
แต่ Exclusive จริงครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมมีสกู๊ปมาฝากทั้งพี่แชมป์แล้วก็น้อง
ครับ
เออ
วิวด้วยนะครับเราลองไปดูว่าช็อปที่พี่แชมป์ได้ไปมาหลายคนคุณผู้ชมทั้งบ้านอาจจะยัง
อืม
สยามสยาม
ไม่เคยไป ถูกต้องวันนั้นคนเยอะมาก
เออ
บี ทีเอส
ค่ะ
ร้อนมากนะฮะ แล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยผมไป Meet and Greet
เออ
กับนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้มาด้วยนะครับ
ใครใครใคร
มีทั้งกัปตันทีม
เวสมอร์แกน
ค่ะ
ถูกต้องนะครับกุนซือ
ค่ะ
ไนเจลเพียร์สัน
มาเต็มนะครับ
โอ้โห
แล้วที่สำคัญครับ ขอลายเซ็นมาฝากด้วยสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับของ Casper Schmeichel
อ่าเยี่ยม
อ่า
อยากรู้ว่ายังไงใช่ไหมฮะ
จัดมาเลยดีกว่าค่ะ
ตอนนี้สกู๊ปของเราแล้ว ไป โอ้โห คุณผู้ชมครับ วันนี้มาแบบ วี ไอ พี หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เนี่ยคุณผู้ชมนะครับได้ชมภาพบรรยากาศการเปิดตัวช็อปนะครับของ Leicester City อย่างเป็นทางการในเมืองไทยที่แรกและที่เดียวนะครับที่ บี ที เอส สยามนะครับก็เป็นภาพบรรยากาศชื่นมื่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ครับผมโจโจ้จูดุยส์ครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่โรงแรมพูแมนคิงพาวเวอร์วันนี้ครับที่นี่จะมีบรรยากาศการ Meet and Greet นะครับของนักฟุตบอลทีมเลสเตอร์ซิตี้กับแฟนคลับทั้งหมดนะครับวันนี้คุณจะได้เจอแน่นอนฮะกับไนเจลเพียร์สันกุนซือใหญ่นะครับรวมถึงแคสเปอร์ชไมเคิลรวมถึงกัปตันทีมที่ผมอยากเจอมากเลยนะครับกับเวสมอร์แกนนะครับและกองหน้าสุดจี๊ดอันนี้ชอบมากๆเหมือนกันนะครับกับเดวิดนิวเจนเดี๋ยววันนี้ทั้งหมดนี้ข้างในรออยู่คุณผู้ชมครับผมจะพาคุณผู้ชมไปชมเองไป จิ้งจอกสยามเลสเตอร์ซิตี้นะครับแนะนำตัวเองหน่อยชื่ออะไรฮะ
อ่าชื่อขวัญค่ะ
ขวัญแล้วก็
แก้วค่ะ
แก้วกับขวัญนะครับวันนี้เนี่ยตั้งใจมา Meet and Greet อยากเจอใครเป็นพิเศษฮะ
อ่าแคสเปอร์ชไมเคิลค่ะ
เหมือนกันไหมฮะ
ก็จะมีชอบอยู่สามคนค่ะมีแมตตี้เจมส์ค่ะ
มีใครบ้างครับ นี่ไง
แล้วก็แดนนี่ดิงวอเตอร์แล้วก็ริชชี่เดอไลเอค่ะ
นี่ไง เจอยังครับ
เจอแล้วค่ะ ได้ถ่ายรูปไปแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างพอมาเจอตัวจริงๆแล้วรู้สึกเป็นไงบ้าง
น่าน่ารักมาก ดีใจค่ะเขา friendly มากๆ
ดีใจใช่ไหม ครับผมแล้วมี
แคสเปอร์ชไมเคิลอยู่แล้วครับ
แคสเปอร์ชไมเคิล
สุดยอดมือกาวของทีม
สุดยอดใช่ไหมฮะ
ครับผม
วันนี้ได้เจอเขาหรือยัง
เจอแล้วครับ ขอแล้วเซ็นแล้ว
เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างโชว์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 
นี่ สไลด์
นี่ไง โอ้โหนี่ลักษณะเหมือนออกเตรียมมาเองด้วย
อ่า
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มากันครบทีมเลยได้ครบทีมยังเนี่ย
น่ะยังเลยครับยังหาเดวิดนิวเจนไม่เจอ
Adam
Yeah.
Adam oh nice to meet you Adam okay my name Jojo Juduis
Nice to meet you. Hi, Jojo.
Okay how about you feel today
Today, absolutely ecstatic. It's been an absolutely fantastic day.
อ่าฮะ
Champ จัดไป
Okay thank you.
คุณผู้ชมครับวันนี้จะเป็นโอ้โหสุด Exclusive ฮะเพราะว่าเราได้เข้ามานะครับใน dressing room หรือว่าห้องพักของเลสเตอร์นะครับ
ค่ะ
โจโจ้อยากฝึกภาษาอังกฤษมาก
โอ้โหวันนี้ผมตื่นเต้นมากและ
วันนี้ผมขอแนะนำก็คือเป็นคนดูแลเรื่องของเสื้อผ้าเลยนะฮะ
นี่ตัวเป็นๆเลยเหรอครับ
มิสเตอร์พอล
สวัสดีครับมิสเตอร์พอล
How are you?
สวัสดีค่
Okay?
Nice to meet
ะ
Good. Nice to meet you as well.
you. How are you?
Very good, thank you.
I'm fine, thank you. And you?
Yeah, good.
Okay, sit down please, sit down please.
Sit down where?
Okay. เคยเรียนมาตอนเด็กๆเขาบอ
คือเขา
เป็นสนับ
กว่าในนี้เนี่ยมีรองเท้าเยอะใช่ไหมพี่
อืม
ใช่
แล้วก็มีเจ้าสนับ
สนับ
สนับแข้ง
เออ
นี่อะไรดมดม
นะฮะ ครับผมก็ดีครับวิว
ทำไมทำไมมันทำไมมันมัน soft อย่างนี้แล้วมันจะปกป้อง It looks so soft. Usually it's a very hard. Can this protect the player?
Yeah, that's that,
อืม
yeah, that's very expensive. That's about um, that's about three hundred English pounds. So
What?
อืม
This
that's about uh,
three hundred pounds หมื่นห้า
it's about it's about eighteen, is that about eighteen,
fifteen thousand baht.
fifty thousand about, yeah.
Why why what what is this made from?
Carbon carbon fiber.
อ๋อ เป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะฮะ
สุดยอดเลย
ค่ะ
อ่ะดู
นี่ไงของแคสเปอร์
เออ
Casper's
ใหญ่เลยนะ
Max
Max Assie's little boy.
ชื่อลูกชาย
Yeah, there.
อ๋อชื่อลูกชายนี่พี่แชมป์ผมจำได้ว่าแบบนี้เหมือนที่รายการเราแจกเลยใช่ป่ะ
นี่ตัวใหม่ล่าสุด
เออ
ถูกต้องรุ่นนี้เลย
นี่ไง มาจิสตา
มาจิสตา
Just there.
เอ
รุ่นนี้เลย
สุดยอด
อ มาดูที่ว่ามือเขาใหญ่แค่ไหนนะฮะคุณดูคุณดูมือดูมือผมนะฮะ
ของแคสเปอร์ ฮะ
โอ้โห
ไม่ได้ครึ่งเขาเลยอะพี่
ใหญ่ม
Big hand.
The smaller ones, isn't it?
าก
That's why he's a goalie.
อืม
มาเดินดูไปรอบๆมีอะไรน่าสนใจ
ไปทางต่อทางนู้นพี่
นี่
ของเออ
นะฮะเรียกว่า pennant ก็คือเหมือนกับเป็นการแลกธงกัน
อ๋อก่อนที่เขาจะแข่งใช่ไหมพี่
เออ ใช
ถูกต้อง
แต่ละทีมก็ต้องมีธงประจำสโมสรของเขา
่ ใช่แล้ว
อืม
นี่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 ในม้วนเนี่ยนี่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 
คืออะไรใช่ไหม
ผมเปิดได้ไหมนี่ไง
เดาเลย
Can can I I I put fit แกะแกะโอเคเฮ้ยเขา บอกให้แกะได้เว้ย
yeah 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 exclusive นะ
Exclusive นี่ไง
เฮ้ ย
เฮ้ยอะไรกางเกง
นี่กางเกง
underwear
กางเกงใน
right
All clean.
คุณผู้ชมครับวันนี้เราพาคุณมาแบบ Exclusive
ใส่เลยเฮ้ย
Oh, it's very good smell. Okay, right, right, okay, okay.
คืออย่างนี้คุณผู้ชมฮะเขาจะใส่กางเกงกางเกงแข่ง
ค่ะ
ใส่เสื้อซ้อม
อ่า
อ่า
พอเขาซ้อมเสร็จเขาก็จะเดินเข้ามาเขาก็จะเอาเนี่ยวางไว้
แล้วก็
แล้วก็เปลี่ยน
ป้าบ
เปลี่ยนชุดแข่งจริง
และเอาอันนี้
ชุดจริงเลย
นี่ นี่ the new
พร้อมรองเท้า
twenty fifteen jersey, the latest นะฮะ นี่ฮะ
นี่ไง
นี่คือเสื้อตัวล่าสุด
ที่เขาใช้แข่งเลยป่ะพี่
อืม ใช่
ใช่เลย
ปี สองพันสิบห้า จะเป็นเสื้อแบบนี้เลย
ถูกต้อง
สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้าถูกต้อง
สุดยอดคุณผู้ชมครับไม่เคยจะได้ทำอะไรยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ถอดหมวกด้วยถอดถอดหมวก
เอาเลยนี่มันเป็นวินาทีที่ยิ่งใหญ่นี่ผมจัดไปนะ
เฮ้ย
โจโจ้เป็นไงมารายการแชมป์จัดไปรู้สึกรู้สึกยังไง บอกคุณผู้ชมดิมาทำรายการนี้รู้สึกยังไง
ตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับถือว่าเป็นครั้งยิ่งใหญ่เป็นประวัติศาสตร์ตั้งแต่ชีวิตผมเกิดมาไม่เคยใส่เสื้อของนักฟุตบอล
อ๋อ
กัปตัน กัปตันกัปตันใส่เลย
อังกฤษ
การใส่
เวสต์มอร์แกน
ดีเลยอ่ะ
โอเค
ครับผมเลยอะ
บอกเขาเลยว่าไปแล้ว ออกไปแข่งแล้ว
เวสต์มอร์แกนโอเคพอ
<laughs>
ไปครับ
อ่ะ
เฮ้ยนี่
นี่คือลูกฟุตบอลที่จะใช้ในฤดู
ในพรีเมียร์ลีก
ใช่
ถามเขาซิว่าครั้งนี้เขาเอามากี่ลูก
เรา
สามศูนย์
Three zero.
สามสิบ
สามสิบลูก
สามสิบ
สามสิบ
สามสิบโอ้
สามสิบ
you can speak Thai ไม่พูดตั้งแต่แรก
three pounds ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทอันเนี้ย
three hundred pounds หมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่ะพอพอพุทพุทพุทพุชโอ้ย ลวกหน่อย save save you know save save โอเค อ่า อันนี้เท่าไหร่นะ
Three pounds
ทีพาไม่เจ็บ
เออ
ไม่เจ็บเพราะ ว่า
So if you take that off, it won't hurt as much.
โอเคว่าหน่อยโอ้ คิดว่าไอเจ็บไหมพ่อ
I know what you said.
ไม่เจ็บแต่แตก
Huge อ่า
อ่า
นูเจนนะฮะ
นี่เดวิดนิวเจน
นี่ไง
หุ้ยรองเท้าสีหวานมาก
อ่า
เออ
เดวิดนิวเจน
สีชมพู
ใส่แล้ววิ่งเร็วเลยไหมพี่
เออ นูเจน
เกี่ยว มัน
We'll do, we'll do that. We'll, we'll do that then.
นิวเจน
วะ
โอเค
โอเค
thank you
Let's see what happened.
ตอนนี้
Who, who, who's can play in those?
ตอนนี้ผมก็ได้แลกรองเท้ากับเดวิดนิวเจนไปที่เรียบร้อย
ใช่ปะ เรียบร้อยแล้ว
ผมว่าคุณผู้ชมคงอยากรู้อีกอย่างหนึ่ง
ไหลใส่ ยังไงครับพี่
ค่ะ
ว่าเวลานักกีฬาเขาซ้อมเสร็จแล้วมาในอากาศที่ร้อนแบบนี้เขาเตรียมเรื่องของอาหารการกินยังไง
And they have like they have all like the Red Bulls and
โอ้
เรด บูด้วย
like this, this is mainly after the game.
This one after the game.
This is for all afterwards, yeah.
อันนี้มีอะไรบ้างพี่
ไปตอนสวนสุข
This is all.
It's a banana, right?
อ่า
Yeah.
And a apple.
Yeah.
Apple
Yes. Orange,
Yeah.
orange, green, sweet. ส้มเขียวหวาน And one.
โอ้
Okay.
Banana
นี่คือกล้วยที่ นักฟุตบอลทีมเลสเตอร์ซิตี้
บินตรงมาจากอังกฤษ
บินตรงมาจากอังกฤษเห็นมีแถวขายแถวตลาดห้วยขวางก็มี นี่นะครับ หลายคนผู้ชมทางบ้านอาจจะกินกล้วยไม่เป็น
ต่อเด้
พ่อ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  Can I live?
พี่แจ๊ค
โอเค กินให้ถูกต้องวิตามินเนี่ย มันอยู่เยอะตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับผม What?
Swallow it.
Wow.
Swallow.
Well, well, well,
No, you swallow.
well,
โอ้ให้กลืนลงไป
Swallow.
well, well, that's good.
You swallow. You swallow. Ah.
อันนี้ดี กว่า
And you?
<laughs> I had one this morning. <laughs>
ลองดูครับกล้วยรสชาติ
อืมเป็นไงพูดภาษาอังกฤษหวานไหม
อืม อื
โอ้
ม My friend, my friend.
อะไรนะ ไม่เป็น
อืม My friend, my friend.
สุดยอด
Mm, I like banana.
อร่อย อร่อยอร่อย
เออเอาเอาอีกอันไหมเอาเฮ้ย
พอพอแล้วพี่
ทั้งหมดนี้ครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณพอด้วยนะฮะ
เย้
ที่วันนี้โอ้โหเปิดห้องให้เราอย่างสุด exclusive และเดี๋ยวสีสันในรอบนอกสนามมีหมด
ครับผม
ใช่แล้ว
แน่นอน
เดี๋ยวคุณสองคน จะจัดให้
อย่างนั้นเลยนะ
เพราะรายการเรา
แชมป์จัดไป
เอ้
เย้
ย